พระราชอำนาจเนี่ยควรจะมีมากน้อยแค่ไหน อย่างอังกฤษเวลาเปลี่ยนแปลงการปกครองมันเป็นระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐสภา ขออนุญาตใช้คำรัฐสภาเพราะว่าอังกฤษไม่มีรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษร เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นประเพณีการปกครอง แต่ละคนที่จะตีความประเพณีการปกครองก็คือรัฐสภา เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง 1688 ของอังกฤษเนี่ยพระราชอำนาจมันไม่ได้หดหายไปทันทีอ่ะ ในสมัยควีนวิกตอเรีย ที่ตรงกับสมัยรัชกาลที่5เนี่ยในช่วงครึ่งรัชสมัยแรกเนี่ยพระองค์ยังสามารถที่จะแต่งตั้งคนที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามา เป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่ต้องคำนึงถึงเสียงข้างมากก็ได้ไงครับเป็นพระราชอัธยาศัยของท่านที่จะเลือกคนที่ผ่านการเลือกตั้งเข้ามาแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นมันมีวิวัฒนาการแต่ของเราเนี่ยเปลี่ยน2475เนี่ยเราจะให้ปั๊บทันที ไปเลยอย่างนั้นเนี่ยเช่นอำนาจหายหดหมดเลยเนี่ยบางทีมันก็มันไม่เป็นจริงทีนี้ <coughs> ไอ้ปัญหาที่เป็นปัจจัยเร่งหรือกระตุ้นให้คนคิดว่าพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญในสมัยรัชกาลที่10เนี่ยมันก็มีอยู่2เรื่องใหญ่ๆนี่ผมพูดถึงเรื่องในแง่กฎหมายนะครับไม่พูดถึงเรื่องของแบบข่าวลือที่บอกว่าคนหายตัวไป หรือคนถูกขังอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ สำนักพระราชวังหรือท่านเลขาจะต้องเคลียร์ว่าคนใน ที่เคยเป็นอดีตนะพระบรมวงศานุวงศ์หายไปยังไงนี่มันท่านต้องเคลียร์ นะครับแล้วก็จะมีพระราชกิจจานุเบกษาบอกว่ามีคุกอยู่ในวังอะไรเงี้ยซึ่งมีแปลนออกมาอันนี้ก็รู้กันหมดว่าต้องอธิบาย อันนี้ต้องอธิบาย แต่ในเรื่องกฎหมายเนี่ยก็มีอยู่2กฎหมายก็คือกฎหมาย พระราชบัญญัตินะครับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ที่ออกในสมัยสนช.หลังรัฐประหาร57นะครับแล้วก็มีการพูดว่าให้อำนาจท่านมาในการทำอะไรเยอะแยะ <coughs> นะครับ อันที่2เนี่ยก็คือเรื่องของพรก.เกี่ยวกับโอนกำลังทหารเนี่ยซึ่งคนก็พูดกันเยอะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้พระราชอำนาจมากเกินแต่ทีนี้ ในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าใครเป็นคนออกกฎหมาย ก็สภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ย ท่านไม่ได้ออกกฎหมายเองเพราะฉะนั้นในแง่นี้คือว่าสภามีอำนาจในการออกกฎหมายและไปออกกฎหมาย เปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินให้ท่านนะฮะก็แปลว่าสภาเป็นคนทำอย่างนี้ก็สภาต้องอธิบายให้ประชาชนทราบ ว่าเหตุผลคืออะไร ถึงบอกว่ามีเบื้องหลังเนี่ยไอ้แบบประเภทเบื้องหลังแต่ขอโทษคน500คน คุณก็ต้องดูคำอภิปรายว่าตกลงเหตุผลอะไร อย่างพรก.ก็เหมือนกันนะฮะไอ้เรื่องกองกำลังทหารเนี่ย ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เกิดขึ้นในสมัยที่ มีสภาที่มาจากการเลือกตั้งแล้วแล้วพรรคอนาคตใหม่เขาก็ดีเขาก็ต้องการที่จะขัดขวางตรงนี้ว่าเอ๊ะตกลงทำไมหรืออะไร ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องปัญหาของสภา ในระบอบการปกครองพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยประเด็นสำคัญคือว่าสภาเนี่ยจะต้องจำกัดพระราชอำนาจให้ได้ จำกัดผ่านทางกฎหมาย และถ้าจะออกกฎหมายขยายพระราชอำนาจก็ต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจได้ว่าอันนั้นไม่ได้กระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพหรือผลประโยชน์ของแผ่นดิน อันนี้คือสองอันที่สำคัญ แต่ผมก็ยังยืนยันว่า ภายใต้กระบวนการเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการที่พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอยู่ดีเพราะท่านไม่ได้ไปมีสิทธิ์ในการออกกฎหมายระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญมันก็อาจจะมีจุดอ่อนตรงนี้ก็ได้ที่เรียกว่า พระมหากษัตริย์อาจจะมีอิทธิพล คำว่าอิทธิพลมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าไปสั่งการโดยตรง ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเคลียร์ว่ามันคืออะไรไม่งั้นมันก็จะเป็นปัญหาที่ ก็ เยาวชนก็จะมีปัญหาอะไรเยอะแยะครับคนไม่ใช่เยาวชนด้วยคนผู้ใหญ่ก็ยังคิดสงสัยอยู่ผมยังยืนยันนะว่าสภาควรจะต้องออกมาอธิบายอย่างคนเสนอพรก.โอนกำลังเนี่ยคือฝ่ายครม.เสนอเนี่ยคุณต้องอธิบายว่าโอนไปเพื่ออะไร คือแทนที่จะให้ประชาชนอย่างเยาวชนเนี่ยเข้าไปแหกปากร้องโวยวายว่าจะต้องปฏิรูปสถาบันเนี่ยก็สภามีหน้าที่ที่จะต้องทัดทานสิ่งเหล่านี้ก็สมมติว่าถ้าสสในสภาไม่ลงคะแนน ให้พรก.ตัวนั้นผ่านมันก็ไม่ผ่านนั่นแหละแล้วสสทำไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วสสควรจะต้อง เขาเรียกว่าอภิปรายให้ถึงที่สุด ว่าตกลงแล้วเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่เพราะฉะนั้นในแง่นี้ต้องยอมรับว่าพรรคอนาคตใหม่ในสมัย อาจารย์ปิยบุตรที่เขา ยืนยันประเด็นเรื่องนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาไม่งั้นมันก็ต้องกลายเป็นประชาชนออกมา เรียกร้องต่อสถาบัน มันก็ไม่ถูก เพราะจริงๆแล้วการเมืองระบบสภาเนี่ยความขัดแย้งปัญหาอะไรต่างๆมันต้องไปอยู่ที่สภา อย่างสมัยคุณทักษิณเนี่ยแทนที่จะใช้สภาเนี่ยในการที่จะเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นโดยไม่เสียภาษีแค่การให้กับยุบสภาแล้วก็ให้เรื่องนี้ไปลงที่ถนนโดยการเลือกตั้งว่าให้ประชาชนตัดสินมันไม่ได้ไงเพราะว่าไอ้ตัดสินมันต้องตัดสินนโยบายเขากำลังให้ประชาชนเป็นศาลเตี้ยเพราะเขาคิดว่ายังไงเนี่ยประชาเสียงข้างมากเขาจะได้ชนะเลือกตั้งอยู่แล้ว ไม่มีเหตุผลมันจะเปลี่ยนได้ยังไงนี่เป็นข่าวลือ ตรรกะวิบัติคือไม่เปลี่ยนก็หาว่าจะเอาประยุทธ์อยู่ พอเปลี่ยนก็บอกว่าไม่ชอบประยุทธ์แล้วนะครับไม่ปล่อยตัวเพนกวินก็บอกว่าท่านไม่ปล่อย พอปล่อยตัวก็บอกว่าท่านเนี่ยเชื่อโชคลางอะไรเงี้ยตรรกะมันตรรกะแบบนี้ไม่อย่างนี้เล่นเล่นเล่นอย่างนี้ไม่ได้อะมันอะไรอะไรก็ผิดหมดอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ ไอ้เปลี่ยนตัวนายกเนี่ยขอโทษนะครับ พลเอกประยุทธ์จะได้มาซึ่งนายกเนี่ยมันไม่ใช่ท่านสั่งได้ทันทีมันจะเป็นเรื่องการลงคะแนนเสียงของผู้คนแม้กระทั่งแบบ คุณอภิสิทธิ์จะเป็นนายกที่บอกค่ายทหารเนี่ยเอาถ้าเนวินเขาไม่เข้ามาร่วมตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นมันมีปัจจัย factor เยอะแยะตั้งแต่คะแนนเสียงเลือกตั้งคะแนนโห คุณจะคิดว่าแบบว่าพระมหากษัตริย์นี่สามารถที่จะไปคุมอะไรได้ทุกเรื่องทุกอย่างขนาดนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นการจินตนาการมาก และเป็นตรรกะที่วิบัติมากที่บอกว่าไม่ปล่อยก็เพราะท่านปล่อยก็ท่านอะไรเงี้ย โอ้ มัน ผมไม่เชื่อเรื่องเปลี่ยนตัวนายกเลย <laughs> ผมก็พูดมาตั้งแต่ปี57ว่า1พลเอกประยุทธ์อย่าเป็นนายกเองนะเป็นหัวหน้าคสช.ให้คนอื่นเป็นนายกเถอะ ภาพมันจะได้ไม่ต้องภาพมันไม่ใช่ภาพคนคนเดียวมีอำนาจหมดแล้วก็ไปโยงกับสถาบันกษัตริย์อะไรเงี้ย แล้วมันมีอะไรหลายเรื่องเช่นเรื่องเกี่ยวกับถวายสัตย์อะไรเงี้ย คล้ายๆกับว่า เป็นพวกเดียวกันหรืออะไร นะครับแล้วตอนหลังๆนี้ก็จะมาพูดอีกว่าพลเอกประยุทธ์ก็จะพูดว่าในฐานะที่เขาอยู่เขาต้องปกป้องตอนนี้สมการทางการเมืองคือว่า คนบอกว่า จะรับมือไอ้พวก3นิ้วได้เนี่ยต้องประยุทธ์เท่านั้น นะครับ ส่วนพวก อะไรพวก3นิ้วหรือพวกก้าวไกลก็จะบอกว่าเนี่ย ถ้าไม่เลือกผมไม่เลือกเขาไม่เลือกฉันนะพวกมันมาแน่ สมการกลับมาแบบนี้ก็คือดึงมาหมดเลย แล้วสว ที่มาแต่งตั้งอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ถูกมองว่า เพื่อจะเสริมกำลังในฝ่าย อนุรักษ์นิยมอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้มันก็ต้องพยายามแยกให้ชัดผมถึงแนะนำตลอดว่าให้พลเอกประยุทธ์เลิกไม่รู้ใครโหนใครอะนะ สิ่งสำคัญคือว่าการจำกัดพระราชอำนาจจำกัดไปเพื่ออะไรจำกัดไปเพื่อให้สถาบันเนี่ยได้อยู่ยั้งยืนยง